คืนนี้กันเลยดีกว่านะคะ
ว่ากันต่อถึง
คาราบาวคัพไหม
preview คาราบาวครับหรือว่าฟุตบอลลีกครับของอังกฤษเนี่ยตอนนี้มาถึงรอบ
เออ
สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะอื่
ใช
มทีมจากพรีเมียร์ลีกเขาลงสนามไปตั้งแต่รอบที่แล้วละคราวนี้เป็นรอบที่สี่นะครับแมนยูไนเต็ดเจอนิวคาสเซิลนี่ก็เป็นคู่คู่เอกเลยพี่ชี่ก็ต้องยกให้พี่ชี่ตีสามสิบห้าเลยนะ
ตีสามสิบห้าอันนี้หนูพูดได้ใช่ไหมถ่ายทอดสด
ได้ ได้ได้พูด
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีแล้วก็มีไทยรัฐ
ใช่ครับ
TikTok
อ่า
คือคือไทยรัฐทีวีเนี่ยจะถ่ายทอดสดคู่แมนยูเจอกับนิวคาสเซิล
อืม
อืม
ส่วนลิเวอร์พูลเจอกับบอร์นมัธเนี่ยถ่ายทอดสดทางไทยรัฐ TikTok
อ๋อโอเค
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามได้ทั้งสองช่องทางเป็นแฟนแมนยูก็ดูผ่านทีวี
ติดตามได้นะ อืม
ถ้าเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็ดูใน TikTok ก็ได้ไม่ต้องไปหาช่องทางทางธรรมชาตินะคะ
อ่า แฟนลิเวอร์พูลก็อาจจะดูแมนยูก็ได้นะ
อุ๊ยเหรอจริงเหรอเพราะเพราะแฟนลิเวอร์พูลเขาคิดว่าอ่าชนะอยู่แล้วเจอบอร์นมัธอย่างเงี้ยเหรอ
เออโอ้ยแฟนแฟนลิเวอร์พูลก็ติดตามแมนยูเยอะ เออก็ไม่เสียวๆเหมือนกันเสียวๆเหมือนกัน
ซึ่งณตอนนี้นะคะแมนยูก็มีเรื่องราวมากมายเยอะแยะเพราะว่าเพิ่งจะแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสาม
อืม อือฮึ
ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมล่าสุดซึ่ง นิวคาสเซิลเองเกมล่าสุดนี่ก็พลาดท่าเสมอกับวูฟนะ
ใช่ใช่สองสอง
สองประตูต่อสองแต่ถ้าไปดูผลงานเกมก่อนหน้านี้ก่อนที่จะผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายหรือว่ารอบที่สี่ในฟุตบอลคาราบาวคัพเนี่ยแมนยูชนะคริสตัลพาเลซไป
อืม อ่า
สามศูนย์และเป็นเกมที่เล่นดีที่สุดในฤดูกาลนี้ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเกมที่ชนะพาเลซ
อืม อ่า อืมอืม
สามศูนย์
อืมอืม
ส่วนนิวคาสเซิลนี่ก็ใช่ย่อย
อืม อุ้ยเขาน็อกแมนซิตี้มา
เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะผ่านเข้ามาจนสำเร็จหลายคนบอกว่า
อ่า
โอ้โหนิวคาสเซิลถ้าผ่านซิตี้มาเจอแมนยูแล้วผ่านแมนยูได้เนี่ย
อืม
มันควรจะต้องไปถึงแชมป์แล้วไหมเพราะปีที่แล้วนะคะนิวคาสเซิลก็ผ่านไปจนถึงเกมนัดชิงชนะเลิศ
อ่าอ่า อืม
ศึกฟุตบอลคาราบาวครับแต่ว่านัดชิงเนี่ยเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็พลาดท่าแพ้ไป
ใช่
คราวนี้เหมือนเป็นการ
อืม
rematch เกมนัดชิงอีกครั้งหนึ่งเขาว่ากันว่าเหมือนที่พาดหัว
อืม อืม
แมนยูจะย้ำแค้นหรือนิวคาสเซิลจะล้างแค้น
อืม
อาทีนี้มาดูความพร้อมกันหน่อยนะคะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ต้องรอลุ้นเช็คความฟิตของอารอนวันบิซาก้ากับกาเซมิโร่
ครับ
ว่าจะพร้อมกลับมาลงสนามหรือยังนะคะคือเห็นภาพกลับมาซ้อมแล้วแหละแต่เกมล่าสุดที่แมนยูแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไม่มีชื่อของทั้งสองคนนี้นะคะส่วนคนอื่นๆที่เจ็บกันอยู่อยู่แต่เดิมก็ยังไม่หายกลับมา
อืม อืม อืม
ลิซันโดมาติเนสไทเลอร์มาลาเซียลุคชออามัดเยโลแล้วก็จอร์ดอนซันโชก็ยังไม่มีชื่อกับทีมนะคะ
อืม
ส่วนนิวคาสเซิลจริงๆเขาก็มีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บเยอะเหมือนกันนะ
อืม
อะอย่างฮาวิบาเนี่ยอาจจะต้องรอเช็คฟิตหน่อยที่เหลือนี่จาคอบเมอร์ฟี่สตีฟเอ่อบอตแมนเนี่ย
อืม
ดีไม่ดีอาจจะเจ็บสตีเฟนบอตแมนอาจจะเจ็บนาวด้วยซ้ำอเล็กซานเดอร์อีซัก
สเปนบอตมันอืม อืม
เอ่อมีเฮนเดอร์สันมีแอนเดอร์สันเนาะเอ่อเอเลียสแอนเดอร์สันเอ่อก็ซานโดโตนาลีก็ลงสนามไม่ได้ด้วยเพราะ
อืม อืมอืม
อืม
ว่าติดโทษแบนสิบเดือนนะคะ
อืม
คราวนี้ดูการจัดทัพกันหน่อยดีกว่าการจัดทัพของของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมาในระบบสาม สาม สี่ สาม สาม
ครับ
มีคาร่าวิลสันนะคะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในแดนหน้าแล้วก็มีอาเมรอนกับกอร์ดอนยืนซ้ายกับขวานะคะตรงกลางก็บรูโน่กิมาไรส์นี่บรูโน่กับบรูโน่เขาจะชนกันนะ
อื
บรูโน่
สองบรูโน่
กิมาไรส์กับบรูโน่ เฟอร์นันด์สแต่ว่าจากการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าเขาอาจจะพักบรูโน่ เฟอร์นันด์สในเกมนัดนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นไปตามนั้นไหมแต่พี่ชี่ว่าไม่พักหรอก
เออ อืม อืมอืม
เพราะว่าอย่างเอริกเทนฮากอ่ะเขาจัดชุดใหญ่เกือบจะตลอดอืม
อืม เน้นใช่ไหมอืม
แล้วก็ยังมีโจลิงตันนะคะมีวิลล็อกนะคะ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย พี่ชี่ว่าเดายากว่าจะจัดทัพอย่างไร
อืม อืม
ซึ่งคาดการณ์สื่อต่างชาตินะคะก็โอนาน่าเฝ้าเสาเหมือนเคยนะคะแม็กไกวจะกลับมายืนคู่กับวาราน
อืม อืม
หลังจากกลางสัปดาห์ยืนคู่กับ อีแวนส์
เอ่อ อ่าอ่า
ทางซ้ายจะให้เรกิลอนลงมาทำหน้าที่แทนลินเดเลิฟในเกมสุดสัปดาห์ที่ลินเดเลิฟได้ลงเนาะขวาก็เป็นดาโลเหมือนเคยค่ะตรงกลางเนี่ยอัมราบัตยืนคู่กับเอริกเซนนะคะคาดว่าคาเซมิโร่อาจจะยังไม่พร้อมแล้วก็ให้เมสันเมาส์เนี่ยเล่นตำแหน่งเบอร์สิบโดยมีอันโตนี่ยืนขวากานาโชยืนซ้ายแล้วก็ราสมุสฮอยลุนยืนด้านหน้าถ้าเป็นไปตามนี้นั่นหมายความว่าก็จะ
อืม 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 อืม
พัก
หมุนนะแรดฟอร์ด
หมุนแรชฟอร์ดแล้วก็บรูโน่สองคนที่เหลือก็ได้ลงสนามกันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นแบบนี้ไหมแต่พี่ชี่ว่าเกมนั้นนี้เหนื่อย
รู อืมอืม อืม เล่นในบ้านไม่ใช่เหรออืมแต่ก็เหนื่อยแหละเออ
เล่นในบ้านแต่ตอนนี้แต่บ้านบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ก็เป็นรีสอร์ทแอนด์สปาอยู่พักผ่อนสบาย
เออไม่ใช่ตอนนี้หรอกก็เห็นบอกว่าเป็นมาพักใหญ่ๆแข็งแกร่งใช่ไหมอ๋อ
ฤดูกาลที่แล้วเล่นในบ้านดีแข็งแกร่งชนะตลอดฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
ถือว่าเป็นนรกของทีมเยือน
ถูกต้องแหมแซวอีกแล้ว
ฤดูกาลนี้ก็อาจจะแบบ
พี่ต่อช่วยน้องหน่อยสิ
ก็ฤดูกาลที่แล้วเป็นนรกของทีมเยือนไงก็ถูกถูกไหมเนี่ย ก็พี่เขาพูดถูกนะแต่ฤดูกาลนี้ก็อาจจะแบบเออเดี๋ยวปรับปรุงอยู่ปรับปรุง
ฤดูกาลนี้ ใช่แล้วก็มีข่าวข่าวนอกสนามเยอะด้วยนะคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าสื่อเมืองนอกเขายังคาดการณ์ว่าแมนยูยังสามารถชนะนิวคาสเซิลได้ สองหนึ่ง นะ
ก็ตามหน้าเสือตามนั้นสองอ่ะเขาคาดการสองหนึ่งนี่ก็แสดงให้เห็นว่ามันก็หืดจับเหมือนกันนะ
อืม
อืม
พลิกพลิกล็อกได้นะเนี่ยนิวคาสเซิลที่เขาเป็นทีมที่ว่าเอาเป็นว่าน็อกแมนซิตี้มาเนี่ยก็ แสดงให้เห็นถึงความเขาเรียกว่าเขาก็มุ่งมั่นในระดับหนึ่งอ่ะกับ
ค่ะ
กับรายการเนี้ย
คือด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จมานานไงนิวคาสเซิลน่ะ
อืม
อืมถ้วยไหนก็
ดังนั้นเนี่ยถ้วยเนี่ยเขาเขาเอาแน่นอนนะฮะ
เอาหมดใช่ไหม
เออแมนยูดูแล้วก็คงเอาแน่นอนเหมือนกันนั่นแหละเพื่อกู้ศรัทธานะครับเพราะว่าผลงานล่าสุดไม่เดียวเสียเลยนะ
ใช่
ค่ะ
ครับมีเอ่อคุณนักรินทร์ถามมาใช่ไหมว่าวารานลงไหมผมว่าลงแน่นอน
ว่า
อืม
ยังเออ
ลงเหรอลงใช่ไหมอืม
นะฮะเพราะว่า <laughs> ยังไงเทนฮากต้องเน้นไม่ให้เสียประตูไว้ก่อนเป็นหลักแล้วล่ะนะเกมรับเนี่ยคือมีปัญหามากนะครับ
อืมอืม
โอนาน่าเขาช่วยเซฟอยู่ไงตอนเนี้ย
อืม เออ
อืม
เออ
ปกตินะบอลรายการนี้จะให้มือสองลงนะแต่ว่าผลงานมันไม่ดีอย่างนี้ยังไงก็
ค่ะ
อืม
ต้องเอาโอนาน่าลงไปลงเฝ้าเสาเป็นหลักไว้ก่อน
อืม
อืมอืมอืม
อืม
เกมสำคัญนะ
แต่ว่านิวคาสเซิลเองนะคะสี่นัดหลังสุดนี่ก็มีพลาดเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
สี่นัดหลังสุดนี้คว้าชัยได้เกมเดียวคือคว้าชัยเหนือคริสตัลพาเลซในเกมลีกนะคะ
อืม
แล้วก็มีพลาดแพ้ไปหนึ่งเกมมันเป็นเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแพ้กับด
อืม
อืม
อร์ทมุนด์นะคะแล้วก็ในลีกอีกสองนัดนี่ก็เสมอกับเวสต์แฮมแล้วก็เสมอกับวูฟ
อ่า ก็มันก็ยังมีเรื่องของความสม่ำเสมอนะ
ค่ะ
อ่ะ ก็คิดว่าผ่านไหมล่ะพี่ชี่
ไม่พูดดีกว่า หนูกลัวพูดแล้วเดี๋ยวมันจะกลืนน้ำลาย
<laughs> ต่อต่อต่อก็ไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหม
ไม่มั่นใจแต่
คือนะตอนนี้แมนยูเจอทีมไหนก็ลุ้นหมด
เออ
ผม
ใช่
ผมว่าอาจจะผ่านได้นะแต่มันคงไม่ไม่ผ่านแบบสบายๆอ่ะ
อืม
อาจจะผ่านแบบฉิวเฉียดอย่างเงี้ย
อืม อืม
และอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะต้องโดนจุดโทษกันด้วย
อ่า
อ่าเป็นไปได้
เออ
แต่บางทีพิชชี่แอบคิดว่าปล่อยไปเลยก็ได้นะ
อ๋อ
เราไปโฟกัสกับลีก
ยังมีอีกหลายถ้วยจริงๆแมนยูไนเต็ดอะลุ้นหลายถ้วย
ใช่ แล้วก็คือนะตอนนี้ถ้าถ้าจะด้วยด้วย คุณคุณภาพของทีมด้วยขนาดของทีมนะตอนนี้เราจะไปลุ้นกับทุกถ้วยอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ไหวเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องปัญหานักเตะบาดเจ็บด้วยมันก็สืบเนื่องมาจากฤดูกาลที่แล้วที่มันแข่งเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าตัดอันไหนได้บางอันตัดออกบ้างดีไหมแล้วก็
อืม อืม
ยังไงอย่างแรกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโฟกัสมากที่สุดก็คือการต้องจบ top four ให้ได้
อืม
ก็ตัด ไม่ก็เราไม่ไปตัดแชมเปี้ยนลงแชมเปี้ยนลีกอะไรออกไปล่ะ
อันนั้นมัน
มันยากกว่านะ
มันมันได้กระตังเยอะ
ผมได้กระตังเยอะกว่า
เออชนะเกมหนึ่งมัน
อืม
อืมอืม
ได้ตั้งหลายบาทผ่านเข้ารอบมันก็ได้เงินเยอะ
แต่ไม่เป็นไรในมุมมุมมองพี่นะพี่มองว่าเกมนี้แมนยูไนเต็ดตกรอบ อันนี้พูดจริงๆไม่ใช่ด้วยความเคารพพี่คิดว่านิวคาสเซิลมีทีเด็ดกว่าเดี๋ยวลองดูกันคืนนี้
ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา